สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ หนึ่งความคิดสุรวิชช์ วีรวรรณมานำเสนอครับ วันที่ประเทศย้อนเวลากลับมาอยู่ใต้อำนาจของทักษิณ การเมืองไทยแยกจากทักษิณชินวัตรไม่ได้ และทักษิณเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองอย่างเปิดเผย ทักษิณแสดงตัวอย่างชัดเจนว่า เป็นผู้มีบทบาทเหนือรัฐบาลชุดนี้ เป็นผู้มีอิทธิพลตัวจริง ที่สามารถกำหนดชะตากรรมของบ้านเมือง และจะนำพาประเทศไทยไปไหนก็ได้ และเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่มีอำนาจสั่งการอยู่เบื้องหลัง เพราะถ้าถามว่า ใครเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงระหว่างทักษิณและแพทองธาร ใครก็ต้องชี้นิ้วไปที่ทักษิณทั้งนั้น อาจจะบอกว่าแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกกฎหมาย แต่คนที่คิดและลงมือทำและมีอำนาจสั่งการก็คือทักษิณนั่นเอง เป็นครั้งแรกของประเทศไทยก็ได้ ที่นายกรัฐมนตรีกลายเป็นเพียงหุ่นเชิดอย่างชัดแจ้ง แม้แต่ในสมัยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็ไม่แจ่มชัดขนาดนี้ แม้ว่าตอนนั้นจะประกาศอย่างเปิดเผยว่า ทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำ แต่สภาพความจริงยิ่งลักษณ์ก็ยังรักษาทรงว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นตัวของตัวเองอยู่บ้าง แม้จะสะท้อนความรู้ความสามารถที่ต่ำออกมา ต่างกับยุคนี้ที่นายกแพทองธารที่ถูกตั้งคำถามถึงสติปัญญาและความสามารถเช่นเดียวกันแต่เป็นเพียงหุ่นเชิด ที่เล่นไปตามบทบาทที่พ่อกำหนดให้เล่นเท่านั้นเอง ดังนั้น การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแพทองธารจึงไม่อาจจะหลีกเลี่ยงจากทักษิณได้ ไม่ว่าจะใส่ชื่อของทักษิณไว้ในญัตติไม่ไว้วางใจหรือไม่ คนทั้งประเทศเห็นว่า ทักษิณเป็นคนที่มีบทบาทเหนือรัฐบาลเหนือพรรคเพื่อไทย เช่นเดียวกับเนวินชิดชอบที่มีบทบาทเหนือพรรคภูมิใจไทย มีแต่กกต.ซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนนอกที่มีอำนาจเหนือพรรคซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องห้ามตามกฎหมาย การสวมบทบาทที่ปรึกษาประธานอาเซียนของทักษิณนั้นสะท้อนว่า ทักษิณพยายามแสดงบทบาทให้เห็นว่าตัวเขานั้นจะรับบทเป็นตัวแทนของประเทศไทยในระดับภูมิภาค เพื่อเล่นบทบาทนี้แทนลูกสาวของตัวเอง เพราะรู้ดีว่า นายกรัฐมนตรีที่ต้องพึ่งพา iPad และพี่เลี้ยงนั้นไม่มีความรู้ความสามารถที่จะเล่นบทบาทในระดับนี้ได้ แม้อาจต้องเข้าประชุมที่ประชุมผู้นำระดับอาเซียนชาติอื่นเข้าร่วมในทางพิธีการก็ตาม แต่เมื่อเทียบกับผู้นำประเทศอื่นแพทองธารก็เป็นได้เพียงแค่เครื่องประดับประกอบการประชุมเท่านั้นเอง ดังนั้นการพบกันระหว่างผู้บงการพรรคการเมืองทั้งสอง ทักษิณกับเนวินและหุ่นเชิดอย่างแพทองธารอนุทิน เพื่อเคลียร์ความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาล จึงพิสูจน์ว่า ทั้งทักษิณและเนวินเป็นผู้มีบทบาทในพรรคร่วมรัฐบาลและเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลที่จะต้องถูกพาดพิงถึงในทางการเมือง และเมื่อพรรคฝ่ายค้านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยพุ่งเป้าไปที่แพทองธาร ก็ย่อมจะต้องกล่าวถึงทักษิณเป็นธรรมดา เพราะทักษิณคือเจ้าของพรรคเพื่อไทยในทางพฤตินัย เช่นเดียวกับเนวินที่เป็นเจ้าของพรรคภูมิใจไทย พรรคการเมืองไทยจึงไม่ใช่พรรคมวลชนแต่เป็นพรรคที่มีเจ้าของเหมือนกับเป็นสมบัติส่วนตัวหรือธุรกิจของครอบครัวที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นหรือสืบทอดกันทางสายเลือด แม้ว่าทั้งสองพรรคจะดูขัดแย้งกัน แต่ความจริงแล้วสถานการณ์การเมืองปัจจุบันนั้นทำให้ทั้งสองพรรค ไม่อาจจะแยกกันได้ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล เพราะการเมืองไทยทุกวันนี้ถูกบีบให้พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคในขณะนี้ต้องจับมือกัน เพื่อสกัดกั้นไม่ให้พรรคส้มเข้ามามีอำนาจรัฐเพราะเป็นพรรคที่เป็นอันตรายต่อระบอบรูปแบบและอุดมการณ์ของรัฐ ดังนั้นที่มีการปล่อยข่าวว่าทักษิณจะขับพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลและดึงพรรคประชาชนเข้ามาจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะทักษิณรู้ว่าภารกิจของเขาที่ได้กลับประเทศและไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวนั้นมีอะไรที่เขาจะต้องทำเพื่อแลกกับดีลที่ได้มาบ้าง ข่าวนี้จึงเป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริง แม้ทักษิณกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นเจ้าของพรรคประชาชน เหมือนกับจะเคยพบกันที่ฮ่องกงมาก่อนธนาธรย่อมรู้ดีว่าทำไมทักษิณจึงต้องนำพรรคเพื่อไทยตระบัดสัตย์ข้ามขั้วมาจับมือกับพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมเพื่อจัดตั้งรัฐบาล จนทำให้ปัญญาชนที่อ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแค้นเคือง และเชื่อว่าจริงๆแล้วพรรคส้มไม่โง่ที่จะเข้าร่วมรัฐบาลในตอนนี้ เพราะถ้าเข้าร่วมรัฐบาลเมื่อไหร่ก็เหมือนกับการกระทำอัตวิบากกรรมทางการเมืองเพราะพวกเขามีความมุ่งหมายที่มากกว่าการเป็นส่วนหนึ่งของพรรคร่วมรัฐบาล และยังฝันว่าจะชนะเลือกตั้งและจัดตั้งรัฐบาลด้วยพรรคเดียวในอนาคตและได้เห็นฟ้าสีทองผ่องอำไพ แม้ในความเป็นจริงแล้วมีโอกาสเป็นไปได้มากที่พรรคส้มของธนาธรจะต้องเป็นฝ่ายค้านตลอดไป ถ้ายังไม่เปลี่ยนนโยบายและจุดยืนของพรรค ที่ท้าทายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หากจะได้อำนาจรัฐมาครองนั่นหมายความว่า ประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้ประเทศเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมให้พรรคส้มเข้ามาเป็นรัฐบาล โดยการชนะเลือกตั้งได้เสียงข้างมากซึ่งเป็นไปได้ยากมาก เพราะประชาชนส่วนใหญ่ยังมีความยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ และพรรคส้มยิ่งนานวันก็ยิ่งอ่อนล้าจากการเผชิญกับการต่อต้านและขวากหนามทางกฎหมายจนถูกยุบมาแล้ว2พรรค การเมืองไทยจึงไม่มีวันถอยออกจากขั้วการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลที่จับมือกันอยู่ในตอนนี้ เพราะทุกพรรครู้ดีว่ามีภารกิจที่จะต้องจับมือกันเพื่อต่อต้านพรรคส้มเข้ามายึดครองอำนาจรัฐ และทำให้ทักษิณไม่สามารถถอยออกจากการเมืองไทยได้ แม้จะมีหลานหลายคนรอคอยเขาอยู่ที่บ้านก็ตาม เพราะเขาเคยบอกว่าจะกลับประเทศมาเลี้ยงหลาน ในทางการเมืองไทย ทักษิณจึงไม่ใช่คนนอก แต่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่มีลูกสาวของตัวเองเป็นหุ่นเชิด เป็นผู้มีอำนาจตัวจริงที่คอยขับเคลื่อนรัฐบาล จะบอกว่าทักษิณชักใยอยู่หลังฉากก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก เพราะทักษิณแสดงออกให้สาธารณชนรับรู้อย่างเปิดเผย หรือชักใยอยู่เบื้องหน้า เพราะเขาเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงที่จะกำหนดบทบาทของรัฐบาลชุดนี้ และนำพาประเทศไทยไปทางไหน การกลับมามีอำนาจของทักษิณในทางการเมืองไทยนั้นทำให้เราเห็นว่า ทักษิณยังคงเป็นทักษิณคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงจากอดีต ในวันที่เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อ2 ทศวรรษก่อน ที่เมื่อมีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจอย่างไม่บรรยะบรรยัง ทักษิณไม่ได้เกรงกลัวว่าใครจะมองว่าตัวเองนั้นมีอำนาจเหนือรัฐบาล และผู้สั่งการและกำหนดนโยบายให้รัฐบาลชุดนี้ แต่กลับต้องการให้เห็นและตอกย้ำให้สังคมรับรู้ไปเลยว่า ตัวเองยังเป็นคนที่มีอำนาจและกลับมามีอำนาจในประเทศนี้อีกครั้ง แถมยังพยายามทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองได้รับฉันทานุมัติมาในฐานะข้าแผ่นดิน ทักษิณแสดงให้เห็นว่า แม้ตัวเองจะหลบหนีไปต่างประเทศ 17 ปี แต่วันนี้ตัวเองยังมีอำนาจเหมือนเก่า และแสดงให้เห็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง เพื่อลบปมด้อยที่ถูกตัดสินให้จำคุก และสารภาพว่าทุจริตฉ้อฉล และชดเชยกับสิ่งที่ตัวเองได้หายไปจากประเทศนี้หลายปี ว่าตอนนี้กลับมาแล้วและมีอำนาจยิ่งกว่าเก่า วันนี้ทักษิณใหญ่มาก เห็นได้ชัด ทักษิณไม่สนที่ใครจะมองว่าเขาป่วยทิพย์เพื่อเลี่ยงเข้าไปติดคุก และนอนอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจจนได้รับการพักโทษ และน่าจะมั่นใจว่าการสอบสวนที่ดำเนินอยู่ในชั้นปปช.นั้น คงไม่สามารถระคายเคืองอะไรกับตัวเขาได้ เช่นเดียวกับการที่มีผู้ยื่นต่อศาลฎีกาว่าการเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณไม่ต้องอยู่ในเรือนจำของกรมราชทัณฑ์นั้น อาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย และจะต้องให้ทักษิณกลับไปเริ่มนับหนึ่งรับโทษใหม่ เพราะเหมือนกับไม่เคยได้รับโทษตามคำพิพากษามาก่อน การอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารจึงหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงทักษิณไม่ได้ เหมือนกับที่สุทธิชัยหยุ่นที่นิยมพรรคประชาชนบอกว่า ทักษิณเป็นช้างในห้องที่ทุกคนเห็นกันอยู่ แต่จะแกล้งไม่เห็นช้างหรือหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงทักษิณได้อย่างไร วันนี้ประเทศไทยฝากชะตากรรมไว้ในมือทักษิณอีกครั้ง ความเชื่อที่ว่าเขามีดีลที่จะกอบกู้ประเทศไทยให้รอดพ้นจากกระแสของความเปลี่ยนแปลง ที่ท้าทายระบอบและอุดมการณ์ของรัฐ อาจทำให้เขาคิดว่า ตัวเองมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าใครในประเทศนี้ เมื่อทุกคนต้องวิ่งหาเขาและกลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจตัวจริง เหมือนลืมไปว่า นี่คือคนที่ฉ้อฉลทุจริตคดโกงแผ่นดิน และเอื้อประโยชน์ให้ตนเอง ที่ศาลเคยตัดสินให้จำคุก และยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินมาแล้ว Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ